สวัสดีครับอุ spin9 ครับ
สวัสดีค่ะ Sueching ค่ะ
อันนี้เป็นซีรีส์ของตระกูล Galaxy A นะครับ ถ้าเกิดใครคุ้นเคยเนี่ยก็จะรู้นะครับว่า Galaxy A เนี่ยก็จะเป็นซีรีส์ที่รองลงมานะครับ เป็นซีรีส์กลางของทาง Samsung Galaxy นั่นเอง ซึ่งนี่เป็นหนึ่งในตระกูลของสมาร์ทโฟนที่ขายดีมากที่สุดของ Samsung เลยนะ เพราะว่าราคาย่อมเยานะครับ แล้วเขาก็ยึดถือหลักการของคำว่า
อืม
awesome 3 อย่างมาอยู่ในสมาร์ทโฟนซีรีส์นี้นะครับ ก็คือจอดีกล้องดีแล้วก็แบตอึดนั่นเองครับ ต่อยอดจากปีที่แล้วที่เป็น Galaxy A71 กับ A51
อ่าฮะ
ปีนี้ออกมาเป็น Galaxy A72 แล้วก็ A52 ครับ
แล้วก็ใส่เอาฟีเจอร์หลาย ๆ อย่างที่อยู่ในรุ่นท็อปที่ไม่เคยมีใน Galaxy A Series มาก่อนนะคะ แต่ว่าโทรศัพท์รุ่นนี้ที่อยากจะพูดถึงอันดับแรกเลยก็คือ เนื่องจากว่าเขาไปทำ insight มากับกลุ่มผู้ใช้ที่เป็นวัยรุ่นหรือว่า Gen Z ทั้งหลาย แล้วก็ถามว่า Gen Z เนี่ยถ้าใช้มือถืออยากใช้มือถือแบบไหน อยากให้มีฟีเจอร์อะไรบ้างดีไซน์เป็นยังไง ก็เลยออกมาเป็นแบบดีไซน์ที่มันสดใสขนาดเนี้ย
เขาเลือกใช้โทนสีพาสเทล
อ่าฮะ
ก็คือจะมี4สีด้วยกันนะครับ
มีชื่อสีนะคะ ก็จะตรงกับคอนเซปต์ที่อูบอกเมื่อกี้ว่า awesome นะคะ ทุกสีจะ awesome หมดเลย awesome black awesome white awesome blue แล้วก็
Black Awesome White นะ ครับ
awesome violet ไม่ต้องจำเยอะดีเนาะ
ใช่4สีนะครับ คนชอบสีเรียบๆก็มีขาวดำให้เลือก
อ่าฮะ
คนชอบสีสันสวยงามหน่อยก็จะมี2สีที่เป็นโทนสีพาสเทลนะครับ เป็นโทนสีฟ้าแล้วก็โทนสีม่วง ซึ่งทั้งหมดเนี่ยพื้นผิวด้านหลังเนี่ยจะเป็นพื้นผิว matte
อือหือ
หรือว่าผิวด้านๆหน่อยนะครับ ก็คือเวลาสะท้อนไฟเนี่ยก็จะไม่ค่อยแวววาว แล้วก็ไม่ติดรอยนิ้วมือได้ง่าย
ใช่ ส่วนการออกแบบของกล้องนะคะ ก็จะเห็นว่ามันมีความมินิมอลมากๆเลยเนาะ
ใช่ครับ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากชานมไข่มุกนะครับ ที่ Gen Z ชื่นชอบ
เราว่านี่คือแบบว่าทำเป็นหลอดขึ้นมาก็เหมือนกับดูดชานมเผือกไข่มุกอยู่
<laughs> ทีนี้เราจะมาพาชมนะครับ ความน่าใช้ความน่าตื่นเต้นของ Galaxy A52 A52 5G แล้วก็ A72 ที่เปิดตัววันนี้นะครับ พูดถึง A52 กับ A72 เนี่ยทำไมเราถึงถือกันแค่รุ่นเดียวจริงๆแล้วที่ถืออยู่ในมือพวกเรา2คนเนี่ยมีปนกันอยู่ทั้ง
อือหือ
3 รุ่นเลย
ใช
นะครับ ก็คือมีทั้ง
่
A52 A52 5G แล้วก็ A72 ความแตกต่างระหว่าง A52 กับ A52 5G ก็คือ A52 5G มี 5G
อ่าฮะขอบคุณมากนะ
ระหว่าง A52 กับ A72 ก็คือ A72 จะมีขนาดใหญ่กว่านิดเดียวเท่านั้น
<laughs> นิดเดียวจริงๆ
คือถือดูเนี่ยอาจจะดูไม่ออกแต่ต้องมาดูใกล้ๆนะครับ ก็คือ A52 เนี่ยขนาดตัวเครื่องขนาดหน้าจอเนี่ยคือ 6.5 นิ้ว
อือหือ
A72 เนี่ยคือ 6.7 นิ้ว คือต่างกันนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ ในขณะที่ดีไซน์ทุกอย่างเนี่ยยังคงเหมือนกันทุกประการเลย
จะเห็นชัดสุดถ้าเอามาวางไว้ข้างๆกัน แต่ว่าถ้าถือห่างออกมาสักนิดหน่อยเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยอาจจะแยกไม่ค่อยออกแล้วนะว่ารุ่นไหนเป็นรุ่นไหนเนี่ย
เพราะว่าแทบจะเป็นดีไซน์เดียวกันเลย อันนี้คือตอนที่เราซื้อก็ต้องไปดูกันนิดนึงนะครับ ว่าเราอาจจะชอบหน้าจอใหญ่ขึ้นนิดนึง แลกกับราคาที่อาจจะสูงขึ้นนิดนึงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ไปลองใช้กันดูก่อนนะครับ ที่จะเลือกซื้อ แต่ว่าทั้งหมดนี้เนี่ยโดยรวมเนี่ยดีไซน์เดียวกัน แล้วก็แทบจะได้ฟีเจอร์เดียวกันเลย มีแตกต่างกันที่เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังนะครับ Galaxy A Series เนี่ยก็จะเน้น 3 เรื่องเหมือนกับเดิมเลยเหมือนกับปีที่แล้วเลย
อืม
ก็คือจอดีกล้องดีแบตอึด เรามาจอดีกันก่อนนะครับเรามาพลิกดูหน้าจอ
โอเค
จริงๆแล้ว Galaxy A Series เนี่ยถือว่าเป็นซีรีส์กลางของทาง Samsung Galaxy เนอะก็อาจจะไม่ได้ความละเอียดหน้าจอระดับแบบ Quad HD อะไรอย่างนั้นแต่ว่าทุกรุ่นนี้เนี่ยก็ได้ความละเอียดมากพอที่เราสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้อยู่แล้ว
อือหือ
ก็คือความละเอียด Full HD Plus สิ่งที่ได้เพิ่มเติมมาในปีนี้เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นจริงๆ ก็คืออัตราการ refresh หรือว่า refresh rate ของหน้าจอที่เพิ่มมากขึ้นแล้ว
ใช่แล้วปกติแล้วนะคะ โทรศัพท์ในรุ่นที่เป็น mid range แบบนี้นะคะ ก็จะได้อัตรา refresh rate เนี่ยอยู่ที่ 60 Hz ซึ่งก็เป็นอัตราที่ปกติทั่วไปเลยแต่ว่าใน
อืม อืม
Galaxy A ในรุ่นล่าสุดที่ออกมาเนี่ยก็จะมีอัตราการ refresh เพิ่มขึ้นมาให้นะคะ
อืม
โดยที่ A52 แล้วก็ A72 เนี่ยจะอยู่ที่ 90 Hz ค่ะในขณะที่
อืม
A52 5G เนี่ยจะขึ้นไปถึง 120 Hz เลยแหละ
ใช่ครับ ถ้าเกิดเราเข้าไปใน setting ของหน้าจอเนี่ย เราจะเห็นว่ามีเมนูที่เราสามารถปรับอัตราการ refresh ได้แล้วนะครับ นั่นก็คือถ้าเกิดเราปรับในโหมดมาตรฐานเนี่ย ก็จะอยู่ที่ 60 Hz เหมือนกับมือถือทั่วๆไป หรือเหมือนกับหลาย ๆรุ่นที่เราใช้กันอยู่นะครับ
อืม
แต่ว่าจะมีโหมดที่เรียกว่า High Refresh Rate เพิ่มเติมขึ้นมานะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นรุ่นที่รองรับถึง
อืม
90 Hz ก็จะเขียนเลยว่ามันจะปรับได้สูงสุดที่ 90 Hz ถ้าเกิดเป็น A52 5G รุ่นนี้เนี่ยก็จะมีระบุเลยนะครับว่า High Refresh ของเขาเนี่ยจะปรับได้สูงสุดที่
อ
120 Hz ก็เรียกว่ายืดหยุ่นมากขึ้นลื่นไหลมากขึ้น
ืม นอกจากเรื่อง refresh rate แล้วนะคะ ความสว่างก็ยังเพิ่มขึ้นด้วยเหมือนกันค่ะเพิ่มจาก
อืม
600 nits นะคะ เป็น 800 nits ก็ถือว่าสู้แสงมากเลยนะ แล้วก็ถือว่ามากที่สุดในบรรดาสมาร์ทโฟนที่เป็น
อืม
mid range ทั้งหมดในตอนนี้นะคะ
ดังนั้นก็เคลมได้เลยนะครับว่าในเรื่องของจอดีเนี่ยผ่านเลยนะครับผ่านเกณฑ์ทุกอย่างเพราะว่าได้ความละเอียดสูงด้วยได้การ
อืม
refresh สูงด้วยนะครับแล้วก็ได้ความสว่างที่สูงขึ้นกว่าเดิมด้วย จอดีไปแล้วนะครับมาต่อกันที่เรื่องกล้องดีกันเลยนะครับจริงๆที่เราถือกันอยู่เนี่ยเป็นคนละรุ่นกันนะครับของซู่ชิงเนี่ยจะเป็น A52 ในมือผมเป็น A72 ดูเผินๆเหมือนกับจะเรียงกล้องเหมือนกันเป็นกล้องสเปคเดียวกันหรือเปล่าต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับทั้ง2รุ่นเนี่ยมีกล้อง4ตัวเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นกล้องคนละสเปคกันต้องเริ่มจาก
อือฮึ
A52 ก่อนเลยครับ
มาดูการจัดวางกล้องก่อนแล้วกันนะคะ กล้องบนสุดเนี่ยจะเป็นกล้อง Ultra Wide นะคะ ลงมาตรงนี้จะเป็นกล้องหลักค่ะ แล้วก็กล้อง Depth หรือว่ากล้องวัดระยะนะคะ รวมไปถึงกล้อง macro อยู่ตรงนี้ ซึ่งจุดเด่นของตัวนี้เนี่ยก็คือจะอยู่ที่กล้องหลักที่ 64 ล้านพิกเซล ซึ่งอัพขึ้นมา แต่ว่าสิ่งที่เราพูดถึงไปในตอนต้นคลิปว่าเป็นสิ่งที่กระโดดจากในรุ่นพรีเมียมมาอยู่ในรุ่นที่เป็น mid range แบบนี้เป็นครั้งแรกก็คือกล้องหลักเนี่ยมาพร้อมกับ OIS นะคะทำให้เราสามารถถ่ายภาพในแบบที่กันสั่นได้แล้วในที่สุด
นี่ในสมาร์ทโฟนระดับ mid range นี่ถือว่าเป็นตัวแรกในตลาดเลยนะครับที่มี OIS ซึ่งทาง
ใช่
Samsung เนี่ยก็เก่งเรื่องกล้องอยู่แล้วแหละ เราจะเห็นจากใน S Series หรือว่า Note Series ของเขานะครับ ตอนนี้ได้ความเก่งกาจหลากหลายอย่าง ไม่ใช่แค่ฮาร์ดแวร์นะ เดี๋ยวเราต้องพูดถึงซอฟต์แวร์ของกล้องด้วยนะครับทีนี้กระโดดมาที่
ถูกต้อง
A72 นะครับไซส์ที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยมีกล้อง 4 ตัวเหมือนกันแต่ว่าคนละสเปคกันนะครับก็คือจะมีกล้อง Ultra Wide กล้องหลักที่อัปเกรดเป็น 64 ล้าน แล้วก็มี OIS เหมือนกันนะครับ แต่ว่าแทนที่จะเป็นกล้องวัดระยะเนี่ยเขาจะเป็นเลนส์ซูมแทนนะครับ ซูมเนี่ยเป็นซูม optical 3 เท่านะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าเราสามารถถ่ายภาพที่ระยะไกลๆได้ คุณภาพยังคงคมชัดอยู่ แล้วก็สามารถทำ space zoom ได้สูงสุดถึง 30 เท่าด้วย ในขณะที่กล้อง macro ก็ยังคงอยู่นะครับใน Galaxy A72 ดังนั้นถ้าเกิดใครมีโอกาสที่จะได้ถ่ายภาพระยะซูมๆเนี่ยก็อาจจะต้องเหมาะกับ
อือฮึ
A72 มากกว่า A52 ในขณะเดียวกันถ้าเกิดใครคิดว่าไม่ได้ถ่ายในระยะซูมมากแต่ว่าถ่าย portrait บ่อยๆ มีการแบบว่าวัดระยะหน้าชัดหลังเบลอเนี่ย A52 ก็น่าจะเหมาะกว่า แต่ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยกล้องหลักยอดเยี่ยมมากๆนะครับ 64 ล้านพร้อม OIS เลย และที่เราบอกกันไปนะครับว่าไม่ได้ดีแค่ฮาร์ดแวร์ที่เพิ่มมากขึ้น แต่ว่าซอฟต์แวร์กล้องนะครับก็ได้มาจาก Samsung รุ่นพี่เหมือนกัน
อือฮึ
มีฟีเจอร์หลากหลายอย่างที่เคยอยู่ใน flagship เพียงอย่างเดียว ตอนนี้มาอยู่ใน Galaxy A Series แล้วนะ คือเหมือนกับไม่ต้องไปเขย่งเอามือถือรุ่นแพงๆ 2-3 หมื่นบาทก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้เนี่ยมีการเอาฟีเจอร์ Single Take มาอยู่ใน Galaxy A Series แล้ว
เราชอบฟีเจอร์นี้
นั่นก็คือฟีเจอร์ที่เราสามารถกดถ่ายเพียงครั้งเดียวเนี่ยได้รูปมาหลาย ๆ รูปเลยนะครับอย่างสมมุติว่าแบบอาจจะดุกดิกอยู่นะครับนี่หรืออาจจะขยับไปเรื่อย ๆ เนี่ยการถ่าย Single Take 1 ครั้งกดชัตเตอร์เพียงครั้งเดียวเนี่ยก็จะได้ภาพมาหลากหลายอย่างเลย นั่นก็คือจะได้มาทั้งภาพนิ่ง ได้มาทั้งวิดีโอ ได้มาทั้งฟิลเตอร์ต่างๆ มากมายเลยนะครับนี่วิดีโอก็ได้มาจากการกดถ่ายเพียงครั้งเดียวนะครับหรือว่าได้ภาพนิ่งที่มีถูกการใส่ฟิลเตอร์มาแล้วได้ action ต่างๆ ที่เกิดขึ้นทีเดียว 9 ภาพเลย
ดูด้วยสิ
นี่
<laughs> แล้วเราชอบ Single Take มากเพราะว่ามันสามารถให้เราเลือกได้ไงว่าเราแบบเมื่อกี้เอ้ยตอนนั้นไม่ค่อย work อ่ะอันนี้ work อันนี้ work อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยทำวิดีโอแบบ loop มาให้เสร็จเรียบร้อยเลย ฟีเจอร์นี้เคยอยู่ในเฉพาะรุ่น flagship นะครับตอนนี้ Galaxy A Series ทั้ง
ใช่
A52 A52 5G แล้วก็ A72 สามารถทำได้นะครับ นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์การถ่ายวิดีโอแบบ 4K
อือฮึ
ที่รองรับถึง 4K เลยนะครับ UHD 30 เฟรมต่อวินาที และสามารถที่จะ crop ภาพวิดีโอออกมาเป็นภาพนิ่งได้นะครับ
อืม
โดยที่ภาพนิ่งที่เรา crop มาจากวิดีโอ 4K เนี่ยจะมีความละเอียด 8 ล้านพิกเซล
แล้วก็ด้วยความที่โทรศัพท์รุ่นนี้นะคะออกแบบมาสำหรับคนที่เป็น Gen Z ซึ่ง Gen Z เนี่ยก็จะชอบแบบทำคอนเทนต์อยู่แล้วเนาะชอบถ่ายภาพชอบถ่ายวิดีโออะไรอย่างนี้นะคะก็เลยมาพร้อมกับฟีเจอร์ที่จะช่วยเพิ่มสีสันให้กับทั้งภาพถ่ายแล้วก็วิดีโอเนี่ยเยอะเลย อย่างแรกก็คือ AR Emoji นะคะที่เราก็อาจจะคุ้นเคยอยู่แล้วเนาะเราแบบซ้อนนั่นซ้อนนี่เข้าไปอะไรแบบนี้ไปจนถึง My Filter นะคะสำหรับคนที่ต้องการที่จะคุมโทน Instagram ของตัวเองหรือว่าไปเห็นโทนของภาพถ่ายคนอื่นมาเราก็ชอบเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาฟิลเตอร์แบบเดียวกันนี้ได้เลยมาใส่ไว้ในภาพถ่ายของเรานะคะ อีกอย่างนึงที่ทำให้น่าเล่นมากๆเลยก็คือสิ่งที่เรียกว่า Fun Mode ค่ะ Fun Mode เนี่ยเป็นการที่ Samsung จับมือกันกับ Snapchat นะคะในการที่จะใช้ฟิลเตอร์ซึ่งคนที่ใช้ Snapchat เนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วว่ามีฟิลเตอร์ที่น่ารักน่าสนใจหลายอย่างมากๆก็ใช้ฟิลเตอร์เหล่านี้นี่แหละมาถ่ายอยู่ในเครื่องโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ได้เลยนะคะแล้วฟิลเตอร์นี้ก็จะมีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆด้วยก็เล่นได้ไม่มีหมดเลยแหละ
จอดีกล้องดีนะครับมาต่อด้วยเรื่องแบตอึดนะครับปัจจัยที่ทำให้โทรศัพท์เครื่องหนึ่งแบตอึดเนี่ยมีหลายอย่างมากๆนะครับโดยที่ตัวหลักแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของ processor ครับสำหรับ Galaxy A52 และ Galaxy A72 เนี่ยจะใช้ processor Qualcomm Snapdragon 720G นะครับในขณะที่รุ่น 5G อย่าง A52 5G เนี่ยก็จะมีการอัปเกรด processor ให้เร็วขึ้นแรงขึ้นนะครับเป็น Qualcomm Snapdragon 750G นั่นเองนะครับโดยที่ทั้ง 3 รุ่นนี้เนี่ยก็ยังคงการันตีว่าแบตอึดอยู่แล้วก็ได้ประสิทธิภาพที่ดีอยู่ครับ
มาดูความแบตอึดกันบ้างนะคะว่าความจุของแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ A52 เนี่ยมีความจุของแบตเตอรี่อยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์ในขณะที่ A72 ก็จะเพิ่มขึ้นไปเป็น 5,000 มิลลิแอมป์นะคะ ทั้ง 3 รุ่นเนี่ยรองรับการชาร์จเร็วได้สูงสุดนะคะอยู่ที่ 25 วัตต์ค่ะ ชาร์จแบตเตอรี่ 50% เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น
ใช่ครับ นอกจากนี้ทั้ง 3 รุ่นเนี่ยยังได้ฟีเจอร์ของรุ่น flagship มาอีกหลากหลายอย่างเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการกันน้ำกันฝุ่นที่มาตรฐาน IP67 ซึ่งปกติแล้วมือถือราคาเท่านี้เนี่ยไม่มีใครให้ IP rating เลยนะครับ แต่ว่า A52 A52 5G แล้วก็ A72 รอบนี้เนี่ยกันน้ำกันฝุ่นนะครับที่ IP67 เลย ซึ่งถือว่าให้มาเยอะจริงๆ
ใช
ในรอบ่นี้ และลำโพงที่ให้มาที่หลายคนบ่นว่าเป็นลำโพง mono เนี่ยทั้งรุ่น A52 A52 5G แล้วก็ A72 เนี่ยเป็นลำโพงสเตอริโอนะครับแถมยังรองรับมาตรฐาน
มาเป็นคู่แล้วจ้า
Dolby Atmos ด้วยนะครับ
สำหรับคนที่ยังชื่นชอบการเสียบหูฟังอยู่นะคะก็จะดีใจมากค่ะเพราะว่านี่ยังมีช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลอยู่กับเราค่ะ
ยังอยู่นะครับไม่ถูกตัดออกในรุ่นนี้ครับ สเปคที่ขายในเมืองไทยนะครับของทาง Galaxy A52 A52 5G แล้วก็ A72 จะมีสเปคเดียวเท่านั้นเลยนะครับก็คือ RAM 8 GB ROM 128 GB นะครับโดยที่ทุกรุ่นเนี่ยจะมีครบทั้ง4สีให้เลือกเลยก็คือสีขาวสีดำสีม่วงแล้วก็สีฟ้านั่นเองครับ
เมื่อเทียบราคากันกับรุ่นที่ผ่านๆมานะก็จะอยู่ที่ประมาณหมื่นบวกลบอะไรอย่างนี้นะคะก็ถือว่าเนี่ยเป็นตัวเลือกสมาร์ทโฟนในรุ่นราคา mid range ที่น่าสนใจมากๆเลยนะเราคิดว่ามันกลมกล่อมมากทั้งเรื่องดีไซน์ไปจนถึงฟีเจอร์ต่างๆสเปคของเครื่องเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ควรจะนึกถึงเป็นอันดับแรกๆเลยนะ
ใช่ครับ ครบถ้วนทั้งจอดีกล้องดีแบตอึด แล้วก็ยังได้ฟีเจอร์จากรุ่นพี่มาหลากหลายอย่างที่เราคาดไม่ถึงเหมือนกันว่า Samsung เนี่ยจะกล้าเอามาใส่ในโทรศัพท์ราคาประมาณนี้นะครับ
ใช่
ก็ถือว่าเป็น first hands on นะครับของ Galaxy A52 A52 5G แล้วก็ A72 ครับ
พบกับพวกเราสองคนได้ใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ